เพื่อนๆเคยได้ยินวัสดุที่ชื่อว่า Solar Slab ไหมครับ มันคืออะไร มีคำถามครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวนี้พี่มาชวนคุยครับ Solar Slab นะครับ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะครับ มันก็จะเป็นวัสดุที่เป็นปูนหรือว่าเป็นซีเมนต์นะครับ แล้วก็หล่อมาคล้ายๆโต๊ะนะครับ มีสี่ขา ขนาดมันก็จะเป็น สามสิบ เซนคูณสามสิบ เซนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นขนาดนี้ครับ จุดประสงค์หลักของมันนะครับ ก็คือเอาไว้วางบริเวณดาดฟ้านะครับ เป็นหลักเลยนะครับ เพื่อให้เวลาแดดลงมาครับ มันไม่ลงตรงมาบริเวณดาดฟ้าครับ เพื่อจะได้ช่วยกันความร้อนนะครับ ไม่ให้บริเวณชั้นบนสุดมันร้อน แต่ในส่วนข้อเสียหรือข้อพึงระวังนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นภาพของตัวดาดฟ้าทั่วไปเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไล่ระดับปูนไม่ดีครับ โอกาสที่มันจะมีน้ำขังใช่ไหมครับ และซึมลงมาสู่ด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีมากครับ โดยเฉพาะยิ่งครับในบริเวณที่เราเอาตัว solar slab ไปวางไว้นะครับ มันจะทำให้บริเวณน้ำที่อยู่ด้านล่างครับ ตัวแดดนะครับมันไม่โดนนะครับ ถ้าเกิดว่าบริเวณนั้นมันขังนะครับ โอกาสที่มันจะระเหยมันก็จะยิ่งช้าครับ มันก็จะทำให้ตัวน้ำเนี่ยซึมเข้าบ้านได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้มันช่วยเรื่องความร้อนได้ครับ แต่ว่าก็ต้องไล่ระดับน้ำให้ดีจริงๆเลยนะครับ ไม่งั้นปัญหามันจะมากกว่าดาดฟ้าธรรมดาด้วยครับ ต้องลองไปชั่งน้ำหนักกันดูครับ